วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตการถอดสลัก ปลายก้านปัดน้ำฝนของ BYD ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเปลี่ยนยางเองนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยถ้าไป search ใน Shopee แบบตรงรุ่นเนี่ยมัน100 กว่าบาทเองให้มา 3 ชิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถูก วิธีคือเวลาเราเห็นแบบนี้เราจะนึกถึงพวกบางรุ่นถูกไหมครับ หัวมันเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่รุ่นพวกนั้นเนี่ยเวลาที่เขาถอด เขาจะงัดพลาสติกสองข้าง ซึ่ง BYD งัดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวสลักมันเนี่ยมันอยู่ตรงปลายนี้นี่ที่เป็นเหล็กเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะง่ายกว่าเอาจริงๆแล้วง่ายกว่า วิธีก็คือเอาไขควงแบบนี้นะครับ เล็กๆปลายเล็กๆหรือว่าจะปลายกรรไกรก็ได้ งัดไอเนี้ยขึ้นสองข้างในระหว่างงัดเอานิ้วโป้งดันไว้นิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็มางัดอีกข้างนึงนี่เห็นป่ะออกแล้วง่ายนะครับแล้วก็ออกจากนั้นก็เอายางออกได้เลยแล้วก็ใส่ยางกลับเข้าไปนะครับเสร็จแล้ววิธีใส่เข้าก็ง่ายเช่นเดียวกันนะครับจัดขอบสองข้างกะว่าให้มันเข้าไปอยู่ข้างในนะครับจากนั้นเราแค่กดเนี่ยเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับวิธีง่ายๆในการเปลี่ยน